สวัสดีครับครูกบสอนวิทย์ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของเมล็ด และการงอกของเมล็ดกันครับ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ จะมีส่วนประกอบของเมล็ด และการงอกของเมล็ด เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ ส่วนประกอบของเมล็ด จากที่เราได้เรียนรู้มาแล้ว หลังจากการปฏิสนธิรังไข่จะเจริญไปเป็นผล ส่วนออวุ้นจะเจริญมาเป็นเมล็ดครับ จากภาพส่วนประกอบของเมล็ดถั่วแดงและเมล็ดข้าวโพด ซึ่งเมล็ดถั่วแดงเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ส่วนเมล็ดข้าวโพดเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับ เมล็ดพืชทั้งสองชนิดนี้มีส่วนประกอบที่เหมือนกันคือ เปลือกหุ้มเมล็ดและ เอ็มบริโอ ครับ ซึ่งเปลือกหุ้มเมล็ดเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงมาจากผนังออวุ้น จะอยู่ชั้นนอกสุด ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนประกอบอื่นๆของเมล็ดครับ ส่วน เอ็มบริโอ จะประกอบด้วย สาม ส่วนคือ หนึ่ง รากแรกเกิดจะเจริญเติบโตไปเป็นรากแก้ว สอง ต้นอ่อนจะเจริญเติบโตไปเป็นลำต้น และ สาม ใบเลี้ยงทำหน้าที่เป็นแหล่งอาหารให้กับต้นอ่อนครับ ถั่วแดงเป็นพืชที่เก็บสะสมอาหารไว้ในใบเลี้ยง ใบเลี้ยงจะมีขนาดใหญ่ครับ ส่วนข้าวโพดเป็นพืชที่ไม่ได้เก็บสะสมอาหารไว้ในใบเลี้ยง ใบเลี้ยงของข้าวโพดจึงมีขนาดเล็กครับ จากภาพนะครับจะเห็นได้ว่าภายในเมล็ดของข้าวโพดจะมีเอนโดสเปิร์ม ซึ่งเป็นอาหารสำหรับต้นอ่อนที่กำลังงอกในระยะแรกครับ แต่เมล็ดถั่วแดงจะไม่มีเอนโดสเปิร์ม เพราะในการเจริญเติบโตของ เอ็มบริโอ ระยะแรก ตั้งแต่อยู่ในเมล็ดจะมีการใช้อาหารจากเอนโดสเปิร์ม เมื่อเมล็ดเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว เอนโดสเปิร์มจึงหมดไป แต่จะมีการสะสมอาหารไว้ในใบเลี้ยงแทนนั่นเองครับ เมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของเมล็ดถั่วแดงและเมล็ดข้าวโพดมาแล้ว เราลองมาทบทวนส่วนประกอบของเมล็ดกันครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งคือเปลือกหุ้มเมล็ด ซึ่งทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนประกอบอื่นๆของเมล็ดครับ หมายเลขสอง หมายเลขสองคือ เอ็มบริโอ เอ็มบริโอ จะประกอบด้วยส่วนประกอบสามส่วนคือ รากแรกเกิด ต้นอ่อน และใบเลี้ยงครับ หมายเลขสาม หมายเลขสามคือ เอนโดสเปิร์ม ซึ่ง เอนโดสเปิร์ม จะทำหน้าที่เป็นแหล่งอาหารสำหรับต้นอ่อนที่กำลังงอกในระยะแรกครับ การงอกของเมล็ด การงอกของเมล็ดจะเกิดขึ้นเมื่อ เอ็มบริโอ งอกออกจากเมล็ด จากนั้นจะเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปครับ ปัจจัยที่สำคัญในการงอกของเมล็ดได้แก่ น้ำหรือความชื้น แก๊สออกซิเจน และอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ ซึ่งน้ำหรือความชื้นจะช่วยให้เมล็ดหยุดการพักตัวและพองขยายขนาดใหญ่ขึ้น เปลือกหุ้มเมล็ดจะอ่อนตัวลง ทำให้รากแรกเกิด เกิดงอกแทงออกจากเมล็ดได้ครับ ส่วนแก๊สออกซิเจนจะใช้ในการสร้างพลังงานเพื่อนำไปใช้ในการงอกของเมล็ดครับ นอกจากน้ำและแก๊สออกซิเจนแล้ว เมล็ดต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิเหมาะสม เพื่อให้กระบวนการทำงานภายในเซลล์ของเมล็ดเกิดขึ้นได้ ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการงอกของเมล็ดของพืชแต่ละชนิดจะไม่เท่ากันครับ จากภาพแสดงการงอกของเมล็ดข้าวโพด ขณะที่เมล็ดข้าวโพดกำลังงอก ใบเลี้ยงยังคงอยู่ในเมล็ดครับ ในระยะแรก รากแรกเกิดจะงอกออกจากเมล็ด แล้วงอกลงตามแรงโน้มถ่วงของโลก ต่อมาเยื่อหุ้มยอดรากแรกเกิดจะงอกออกจากเมล็ดในทิศทางที่ตรงกันข้ามครับ เมื่อใบแท้ใบแรกเจริญโผล่พ้นดินออกมา และสามารถสร้างอาหารเองได้ ต้นอ่อนจะหยุดใช้อาหารจากเอนโดสเปิร์มครับ ซึ่งเอนโดสเปิร์มจะเป็นแหล่งอาหารสำหรับต้นอ่อนที่กำลังงอกในระยะแรกนั่นเองครับ การงอกของเมล็ดถั่วแดง รากแรกเกิดจะงอกออกจากเมล็ด ก่อนที่ส่วนต้นอ่อนจะเจริญออกมาจากเมล็ดครับ จากนั้นต้นอ่อนจะเจริญงอตัว ดึงใบเลี้ยงและยอดอ่อนออกมาด้วย เมื่อต้นอ่อนส่วนใต้ใบเลี้ยงตั้งตรง ต้นอ่อนเหนือใบเลี้ยงจะยืดตัว ใบเลี้ยงจะกางออกทำให้เห็นใบแท้ เมื่อใบแท้เจริญเติบโตเต็มที่จะสามารถสร้างอาหารเองได้ครับ จากนั้นต้นอ่อนจะหยุดใช้อาหารที่สะสมไว้ในใบเลี้ยง และใบเลี้ยงจะเหี่ยวและหลุดร่วงไปครับ ข้อควรจำ เอ็มบริโอ ประกอบด้วย สาม ส่วน ได้แก่ รากแรกเกิด ต้นอ่อน และใบเลี้ยงครับ เอนโดสเปิร์มเป็นอาหารสำหรับต้นอ่อนที่กำลังงอกในระยะแรกครับ ปัจจัยในการงอกของเมล็ด ได้แก่ น้ำ แก๊สออกซิเจน และอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าชอบช่องนี้กด Subscribe ติดตามช่องครูกบสอนวิทย์เป็นกำลังใจให้ครูหน่อยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ